ครับอยู่กับเอ็ม ส.เจริญการช่างนะครับโรงงานผลิตคราดติดรถไถนะครับวันนี้ก็มาอัปเดตในส่วนของการจัดส่งสินค้านะครับเมื่อเช้าผมไม่ได้อัปเดตให้นะครับว่าผมส่งไปที่จังหวัดไหนบ้างแล้วนะครับสำหรับตอนนี้นะครับลูกค้าที่สั่งซื้อเข้ามานะครับ ท่านที่สั่งซื้อเข้ามาแล้วอยากโทรสอบถามว่าคิวผลิตถึงไหนนะครับวันที่ผมนัดนะครับก็ บางท่านอาจจะได้ก่อนนะครับบางท่านอาจจะได้ก่อนแต่บางท่านรู้สึกว่าเอ๊ะทำไม เงียบๆหายไปทำไมนานจังเลยก็สามารถโทรมาสอบถามผมได้นะครับเบอร์โทร 0887478136 นะครับเมื่อเช้าผมส่งไป2ตัวนะครับตอนแรกผมจะส่ง3ท่านนะครับแต่ว่าท่านหนึ่งอยู่ที่อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีเนี่ยลูกค้า โทรหาไม่ติดนะครับตอนแรกผมคิดว่าเอ๊ะผมเขียนเบอร์โทรผิดหรือเปล่านะครับผมก็เลยยังไม่ได้ส่งนะครับคราวนี้ พอ ช่วงเที่ยงนะครับลูกค้าก็โทรกลับมาว่าอยู่ชลบุรีฝนตกนะครับแกก็เลยไม่ได้เปิดโทรศัพท์นะครับปิดเครื่องเอาไว้นะครับฟ้าร้องนะครับ ผมก็เลยว่าเลื่อนส่งเป็นพรุ่งนี้นะครับผมส่งให้พรุ่งนี้นะครับลูกค้าอยู่อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีเป็นคูโบต้า L4018 นะครับก็เก็บเงินปลายทาง 8,000 บาทถ้วนนะครับก็บวกค่าขนส่งแล้ว500 บาทนะครับแล้วก็เมื่อเช้าผมจัดส่งไป2ท่านนะครับลูกค้า2ท่านนะครับอยู่ที่ คุณวิชัยนะครับอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับตัวนี้ก็เป็นคราดติดผาน นะครับตัว ยันมานะครับยันมา49แรงนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะเพราะว่ามันอยู่ในบินเนาะ นะครับตัวเป็นใบผาน24นิ้วนะครับที่ผมส่งไปให้นะครับก็เก็บเงินปลายทางได้นะครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับที่ผมส่งให้นะครับเมื่อเช้านะครับ ผมส่งไป2ท่านนะครับตัวหนึ่งก็เป็นคุณมนตรีนะครับอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วนะครับตัวนี้ก็เป็นคราดติดผาน L5018 นะครับเก็บเงินปลายทางนะครับตัวนี้ก็ 8,500 บาทนะครับก็ขอบคุณลูกค้าทั้ง2ท่านนะครับแล้วก็เมื่อเช้ามีอีกท่านหนึ่งนะครับเข้ามารับสินค้านะครับตัวฟอร์ดนะครับ ลูกค้าอยู่อำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ก็รับกลับไปเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูว่าที่ผมจะจัดส่งโซนภาคอีสานเนี่ยทั้งหมด4ตัว4ท่านนะครับที่ผมจะจัดส่งให้แล้วก็ตัวนี้ลูกค้ามารับเองนะครับคุณสมหมายนะครับอยู่ที่ ตำบลประชาพัฒนาอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามนะครับตัวนี้ก็เป็นL4708 นะครับโครงผานไม่ได้ใช้ของตัว โครงผานตาช้างเป็นโครงผานตัว CMT นะครับใบ24นิ้วนะครับตัวนี้ก็เก็บเงินไป ตัวนี้ลูกค้าเข้ามารับเองที่โรงงานนะครับก็อยู่ไม่ไกลจากอำเภอพยัคฆ์นะครับก็มารับที่โรงงานนะครับตัวนี้ลูกค้าเข้ามารับช่วงบ่ายนะครับแล้วก็ ตัวนี้ก็เป็นตัว ยันมาลูกค้าน่าจะรับวันนี้เหมือนกันนะครับลูกค้าอยู่บุรีรัมย์นะครับอยู่บุรีรัมย์นะครับตัวนี้ลูกค้าอยู่อำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับก็จะมารับวันนี้ยันมา51แรงโครงผาน CMT นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับตัวนี้ผมรอจัดส่งวันที่20นะครับคุณ พรศักดิ์นะครับคุณพรศักดิ์อยู่ที่อำเภอ บ้านด่านลานหอยจังหวัดสุโขทัยเป็นยันมา51แรงเหมือนกันนะครับก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ที่ผมจะจัดส่งให้วันนี้โซนภาคอีสานนะครับ4ท่านนะครับก็เดี๋ยวมาดูนะครับว่าไปที่จังหวัดไหนบ้างตัวนี้คุณสุพจน์นะครับ อยู่ที่ตำบลหนองกระทิงอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ตัวนี้เป็นยันมา Y351 นะครับแต่ว่าลูกค้าสั่งสีเป็นสีน้ำเงินนะครับสีน้ำเงิน CMT โครงผานเป็น CMT นะครับ ตัวรถเป็นสียันมาแต่อยากได้คาดสีน้ำเงินนะครับก็สามารถสั่งได้นะครับ ตัวนี้ก็เก็บเงินปลายทาง 8,000 บาทนะครับตัวยันมา51แรงนะครับแล้วก็ตัว คูโบต้า40แรงนะครับตัวนี้คุณสันติอยู่ที่ตำบลโพนงามอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับตัวนี้ก็ L4018 นะครับโครงผานเป็นของตาช้างนะครับตัวนี้นะครับเก็บเงินปลายทาง 7,500 บาทนะครับถ้าส่งขนส่งภาคเหนือภาคใต้ก็บวกเพิ่ม500ก็จะเป็น 8,000 บาทนะครับสำหรับ L36 L34 L40 นะครับส่งภาคอีสาน 7,500 บาทส่งขนส่งไปรษณีย์ไทย 8,000 บาทนะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นคุณเกียงศักดิ์นะครับอยู่ที่ตำบลนาจิกนะครับอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญนะครับตัวนี้ก็เป็นยันมานะครับ51แรงนะครับลูกค้าแจ้งว่า 514T นะครับแต่ใช้เป็นใบผานเล็กใบผาน22นิ้วนะครับผมก็จัดสเปคให้ตรงรุ่นกับตัวโครงผานนะครับเราไม่ได้ยึดติดกับตัวรถนะครับเรายึดติดกับตัวโครงผานใช้ผานเล็กคาดก็ต้องตัวเล็กตามนะครับตัวนี้ก็เก็บปลายทาง 7,500 บาทนะครับส่งวันนี้ถึงพรุ่งนี้นะครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งท่านสุดท้ายนะครับคุณณัฐพลนะครับตัวนี้ก็อยู่อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีตัวนี้ก็ยันมา51แรงนะครับใบผาน24นิ้ว5ใบโครง CMT นะครับตัวนี้ นะครับ51แรงเหมือนกันแต่ตัวนี้ 7,500 ตัวนี้ 8,000 นะครับ ใบผานต่างกันตัวนี้ใช้ผานเล็ก22นิ้ว 7,500 ตัวนี้ใช้ผานตามสเปคของเขาใบ24นิ้วอยู่ที่ 8,000 บาทนะครับถ้าส่งภาคเหนือภาคใต้ก็บวกเพิ่มอีก500ก็เป็น 8,500 บาทนะครับวันนี้ก็จัดไปก่อน4ท่านนะครับแล้วก็ตัวที่ผมยังไม่ได้ส่งให้ที่โทรไม่ติดเมื่อเช้าก็อยู่อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีส่งให้พรุ่งนี้นะครับขนส่งไปรษณีย์ไทยนะครับผมสำหรับฝั่งนี้ก็จะเป็นสต็อกนะครับใครที่อยากจะได้ตอนนี้ L40 L50 L36 L34 ก็มีพร้อมส่งโทรมาสอบถามผมได้นะครับเบอร์โทร 0887478136 บางครั้งแชท ใน Facebook มาหรือแชทช่องทางทางข้อความบางครั้งผมไม่ได้อ่านนะครับผมจะเน้นที่โทรนะครับโทรมาเลยนะครับซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรโทรมาสอบถามผมได้นะครับอยากทราบว่าราคาเท่าไหร่นะครับผมจะเน้นโทรนะครับซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรโทรมาสอบถามได้นะครับผมจะได้แจ้งราคาได้ถูกต้องนะครับชัดเจนดีกว่าเราไปแชทนะครับแชทเนี่ยบางครั้งผมก็ไม่ได้ตอบนะครับเดี๋ยวบางลูกค้าบางท่านก็มาโวยวายใส่ผมอีกว่าเอ๊ะทำไมไม่ตอบแชทเลยทำไมไม่ตอบแชทเลยนะครับก็บางครั้งงานค่อนข้างที่จะเยอะนะครับก็บริหาร ค่อนข้างที่จะหลายอย่างนะครับ ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับเอ็ม ส.เจริญการช่างนะครับ โรงงานอยู่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับ ขอบคุณครับ